แม็ควิวหวานมากคลั่งรักไม่แผ่ว
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เปิดตัวปุ๊บก็สาดความหวานปั๊บเลยค่ะสำหรับ2นักแสดงซุปตาวิววรรณรทและแม็ควีรคณิตค่ะที่เพิ่งจะเปลี่ยนสถานะใช้คำว่าแฟนอย่างเป็นทางการล่าสุดนะคะวิววรรณรทก็ได้ออกมาเปิดใจเส้นทางความรักครั้งนี้ค่ะและพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยก็ยิงคำถามแบบน่ารักมากๆว่าความรักเนี่ยเป็นมายังไงบ้างวิวนะคะก็บอกว่าตอนนี้ความรักแฮปปี้ดีค่ะเจอกันที่ทำบุญช่วงก่อนปีใหม่พี่แม็กมาสวดมนต์ก็เลยเจอกันค่ะทำความรู้จักกันยังไงก็คือการไปเจอกันตามร้านอาหารและความพิเศษเนี่ยเกิดขึ้นเกินเพื่อนคือการคุยด้วยกันแล้วสบายใจชอบอะไรที่เหมือนเหมือนกันกินข้าวดูหนังไปเรื่อยๆใช้ระยะเวลาประมาณนึงกว่าจะพัฒนามาใช้คำว่าแฟนตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าครบรอบ2เดือนแล้วนะคะที่ใช้คำว่าแฟนอย่างเป็นทางการส่วนแม็กนะคะบอกเลยว่าเป็นผู้ชายที่คลั่งรักและน่ารักมากๆค่ะล่าสุดนะคะก็ลงรูปคู่กับวิววรรณรทพร้อมกับแคปชั่นเขาน่ารักครับผมเลยอยากให้โลกรับรู้ก็เป็นคู่รักป้ายแดงของวงการอีกหนึ่งคู่นะคะที่เปิดตัวทำหลายๆคนเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากหลังจากที่2คนโสดเนี่ยโคจรมาเจอกันและมีเคมีที่ลงตัวหลังจากนี้นะคะเขาทั้งคู่จะสาดความหวานอะไรใส่กันอีกพวกเราชาวเผือกเนี่ยก็ได้แต่อิจฉาอยู่ข้างหลังเบาๆค่ะและถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วยอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset